ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาแนะนำอีกนะครับก็จะเป็นตัว โหลดกระสุนของ Caldwell นะครับซึ่งตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้กับแมกกาซีนได้ทั้งแบบแม็กเดี่ยวแม็กคู่ทั้ง แบบเล็กและก็แบบใหญ่นะครับ ครับก็กระสุนก็ใช้ได้ตั้งแต่ขนาด 9 มม. .357 .45 นะครับแล้วก็ 10 มิลลิเมตรแล้วก็.45 ACP นะครับซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันก็สามารถปรับ รูปแบบของแม็กได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กแถวเดี่ยวหรือแม็กแถวคู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดู วิธีการใช้งานนะครับเทียบกันระหว่างใช้มือกับใช้เครื่องว่าอันไหนมันจะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเขาเคลมว่าตัวนี้ มัน เร็วกว่าการใช้มือถึง2เท่าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาลองกับแม็กกล็อกนะครับขนาดกระสุน9 มม.ก็จะมีทั้งกระสุนยิงและกระสุนดัมมี่นะครับ ใส่ก็หัน ปากทางนี้นะครับเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับดันไป สำหรับแม็กก๊อกตัวนี้ก็ จากที่เขาระบุมามันก็จะมีเบอร์ระบุมาให้ว่า แม็ก ขนาดเท่าไหร่ ใช้กับเบอร์อะไรนะครับสำหรับแม็กก๊อกตัวนี้ก็ใช้เบอร์ 4 นะครับเป็น double stack magazine นะครับ ใส่เข้าไปนะครับดันให้สุดนะครับแล้วก็ หมุนล็อกนะครับ ครับอันนี้นะครับช่องใส่นะครับใส่เข้าไปกดนะครับ กดกระสุนให้อยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ กดให้มันดังกึบ นะครับ ลูกก็ดันเข้าไปแล้วทีนี้ก็บรรจุต่อนะครับ ครับอันนี้นะครับเราใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลองเทียบนะครับระหว่างบรรจุด้วยมือเปล่ากับบรรจุด้วยเครื่อง ว่า มันเร็วกว่าหรือช้ากว่ากันยังไงนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองบรรจุกระสุนด้วยมือเปล่านะครับกระสุน15 นัดนะครับมีทั้งแบบกระสุนจริงและกระสุนดัมมี่นะครับเดี๋ยวจับเวลาดูครับ ครับก็ใช้เวลาไปประมาณ 41 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาจับเวลากับ ตัวช่วยโหลดกระสุนของยี่ห้อ Caldwell นี่นะครับ ว่ามันจะเร็วกว่าไหมครับ ครับหลังจากที่ลองจับเวลาเทียบกันแล้วนะครับก็ ถ้า ใช้เครื่องเนี่ยมันก็เร็วขึ้นกว่านิดนึงไม่ได้เยอะมากแต่ ที่สำคัญคือมันไม่ปวดนิ้วถ้าเป็น ยิ่งถ้าเป็นแม็ก2แม็ก3เนี่ยครับ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ ช่วยได้เยอะกว่า <laughs> ใช้มือยัดแน่นอนครับลองดูครับ